สวัสดีคนที่หลงมาดูนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ NilNeko Channel นะฮะ วันนี้อยู่ผม NilNeko ในเกมอ่า Warframe ไปเข้าเกมกันเลยดีกว่า
สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะผมจะเป็นการแชร์ build Atomos Incarnon นะฮะ ในสไตล์ของนินให้ทุกคนได้ไปลองปรับใช้กันดูนะครับ สำหรับ Atomos Incarnon นะผมอ่าในรูปแบบปกติก็จะยิงเป็น beam แบบนี้เนาะ แล้วก็เก็บชาร์จ Incarnon โดยการยิงหัวนะฮะ มันจะยิงหัวยากนิดนึงเพราะมันเป็นปืน beam เนาะ อ่ะกดเมาส์กลางเพื่อเปลี่ยนเป็น Incarnon นะผม จากนั้นมันจะกลายเป็นปืนยิงระเบิดแบบนี้นะฮะ เริ่มกันที่ perk Incarnon นะผม อันแรกอ่ะเลือกไม่ได้อยู่แล้วเนาะ อันที่สองผมเลือกเป็นอ่า Increase Damage บวก ยี่สิบสี่ นะผม แล้วก็หลังจากทำ shield แตกเนาะเราก็ได้ damage เพิ่มอีก สามสิบ นะฮะ อันที่สามผมเลือกเป็น Ammo Capacity นะผม ผมมองว่าอ่าปืนมันค่อนข้างจะใช้กระสุนเยอะนะฮะในโหมดแรกเนาะ ก็ใช้เป็นอันนี้นะฮะ แต่ว่าถ้าใครชอบระยะ beam ก็ไปใช้เป็นอันนี้แทนนะผม อันสุดท้ายผมเลือกเป็น Crit Chance นะครับผม สำหรับ build Atomos ก็จะเป็นประมาณนี้นะผม Galvanize อา Status Chance นะฮะ Multi-Shot Dodge Speed นะผม Multi-Shot ใบเนี้ยใส่เป็นใบอื่นก็ได้นะผมก็คือเป็นอ่า Galvanize ของ Multi-Shot ก็ได้ หรือว่าจะใส่ Multi-Shot เฉยๆก็ได้นะผม อันนี้ผมใส่เป็น Dodge Speed ด้วยเอา Movement ของ Warframe เนาะ Electric Status Chance Toxin Status Chance อันนี้บวกกันก็จะได้เป็น Corrosive นะผม แล้วก็ใส่อ่า Heat by Prime นะฮะ ก็จะเป็นอ่า Corrosive Heat นะผม Critical Chance Critical Damage Hornet Strike เพิ่ม Damage อ่าไอใบ damage เนี่ยเราจะใส่เป็น mod เผาก็ได้ผมแล้วแต่เลยนะ อันนี้เพิ่มระยะ beam ครับ Merciless เพิ่ม stack damage หลังจากฆ่านะผมแล้วก็ได้ reload speed นะฮะ mod อีกเซตหนึ่งใช้กับ Corpus นะผมก็คือยัดเป็นพิษอย่างเดียวเลยนะฮะ แล้วก็อ่าปืนมันได้ไฟมาอยู่แล้วเนาะมันก็เลยกลายเป็นธาตุแก๊สนะผม Galvanize Status Chance Multi-Shot เหมือนเดิมนะผม Multi-Shot ใส่ใบอื่นก็ได้นะ Toxin Status Chance อ่ะอันนี้ mod เผา Corpus นะผมก็ไปรังแก Corpus เนาะก็ใส่เป็น mod เผาไปนะ เพิ่ม total damage Toxin เข้าไปอีกนะฮะ Critical Chance Crit Damage Damage เพิ่มระยะ beam แล้วก็เป็น Merciless เหมือนเดิมนะผม เพิ่ม stack damage นะฮะ แล้วก็ reload speed เนาะ ต่อไปจะเป็นการลอง build Atomos กับมอนประเภทต่างๆนะฮะ แน่นอนว่าพอมันเป็น secondary นะผมเราก็จะเอาไปเล่นคู่กับ Mesa Red Key นะฮะ ต่อมาจะเป็น build Atomos ที่เอาไว้เล่นคู่กับ Mesa นะผม ก็ทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วผมเปลี่ยนแค่อ่า secondary Outburst อย่างเดียวเนาะแล้วก็ Mesa ใน build นี้นะผมอ่าก็เป็น Mesa Red Key เนาะผมได้ทำคลิปไว้แล้วนะผมพร้อมกับวิธีเก็บ stack เนาะเดี๋ยวเราขึ้นให้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ อ่าอันนี้ผมก็เก็บอ่า stack ของ Mesa ครบแล้วนะผมก็จะเป็นอ่า Ceramic Dagger เนาะที่เก็บ combo แล้วก็ได้อ่า สิบเอ็ด เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็เป็นอ่า Topaz Archon Shard ผมได้ Secondary Crit Chance นะผมอ่าแล้วก็ Combat นะผมยิงแล้วเจ็บตัวเนาะก็จะไป trigger กับ Avenger นะผม ก็คือเจ็บตัวแล้วได้ crit chance นะฮะแล้วก็ยังมีอีกอันหนึงก็คือเป็นการสลับอาวุธของ Outburst นะฮะได้ crit chance crit damage นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้
The longer you fight, the more successful we will be.
ประมาณนี้นะผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนาะยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามกันไว้ทั้งสองช่องทางนะผมสำหรับคนที่อยากจะสนับสนุน NilNeko สามารถ donate ได้นะผมหรือเป็นการช่วยกันเล่นอ่าให้ของในเกมหรือเป็นการให้คำแนะนำก็ได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันไว้ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะ
อ่าอันนี้ก็เป็น YouTube ช่องอ่า NilNeko นะผมก็คือที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะแล้วก็จะมีอ่าทางทวิตเนาะทวิตก็เป็นอันนี้นะผม search NilNeko ก็น่าจะเจอเช่นกันนะผม แล้วก็อย่าลืมติดตามอ่าเหล่าสตรีมเมอร์ Warframe ทั้งหลายนะผมในเครือกันด้วยนะ ก็จะมีคุณ Not X Gaming นะผมพิมพ์ Not F Gaming ก็จะเจอเลยนะฮะคนนี้เป็นสายเนื้อเรื่องเนาะสามารถไปติดตามกันได้นะผม แล้วก็จะมีนี่เลยพี่อ้ำนะผมพี่อ้ำ Midnight Angel นะผมก็แกก็จะไลฟ์ช่วงประมาณดึกๆนะฮะก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะฮะทั้งใน YouTube แล้วก็ทวิตเลยนะคุณ Not F ก็เหมือนกันเนาะ แล้วก็อันนี้ก็ขาดไม่ได้แล้วผมก็เป็นอ่าท่านหัวหน้าเผ่านะฮะลุงแมวเนาะลุงแมวนี่น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะผมก็ไลฟ์ช่วงอะไรนะช่วงที่มีคอนเทนต์ใหม่มานะฮะก็ทั้ง YouTube ทั้งทวิตเช่นกันนะผมสามารถไปติดตามแกได้เช่นกันนะแล้วก็มีนี่คนนี้เลย content creator อีกคนนึงอ่ะลุงแมวก็เป็น content creator ด้วยคนนี้ก็เป็นด้วยนะผมก็เป็น BlueberryCat เนาะก็เป็นสายแฟชั่นนะฮะสามารถตามกันได้เช่นกัน แล้วก็มีคนนี้เลยคุณ Belmodz นะฮะก็คนนี้ทำบิวค่อนข้างดีเนาะสามารถมาติดตามกันได้เช่นกันนะผม แล้วก็อ่าคนสุดท้ายผมก็เบบี้จังเนาะหลายคนอาจจะรู้จักเบบี้จังกันอยู่แล้วนะผมก็ไม่แน่นะเขาอาจจะกลับมาทำคลิป ก็เป็นได้นะฮะ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจเข้ากลุ่ม Warframe นะผมก็ตอนนี้เป็นอ่า Warframe ไทย Relay นะผมก็เป็นกลุ่มที่ผมเป็นแอดมินเองเนาะแล้วก็จะมีลุงแมวกับคุณ Not F Gaming นะผมเป็นแอดมินด้วยนะฮะก็สามารถเข้ามาอ่าสอบถามนู่นนี่นั่นได้นะผมก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทุกลิงก์เลยนะผมด้านล่างใต้ description ไว้ให้นะผมอ่าช่อง Warframe ต่างๆ แล้วก็กลุ่ม Warframe เนาะ ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะ
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree.